ท่านประธานครับไม่ต่อล้อต่อเถียงนะฮะเพราะว่าเถียงกับผู้หญิงนี่เขาบอกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่เจริญครับท่านประธานครับเมื่อกี้ท่านรังสีมาพูดบอกว่าประชากรแสนกว่าก็เข้าใจครับแต่บ้านท่านน้ำไม่ได้ท่วมเยอะเท่าคลองสามวาจริงๆนะท่านประธานขอความเห็นใจครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยท่านประธานครับมีประชากรสองแสนคนท่วมอยู่ประมาณหนึ่งแสนคนขอข้าวกล่องโดยพมก็สสขอไปไม่ได้หมายความว่าเอาตังค์ให้ผมทำกับข้าวไม่ให้เมียผมทำนะท่านประธานครับ ก็ขอไปได้แค่ สองหมื่น คนถ้าท่านบอกเบิกเป็นแสนกล่องท่านประธานครับบวกเครื่องคิดเลขนะครับ สองหมื่น คนต่อวันคูณด้วยสามมื้อ ก็เท่ากับ หกหมื่น กล่องต่อวันเท่านั้นเองแล้วท่านจะไปตื่นเต้นอะไรกับการเอาข้าวไปแจกชาวบ้านเขาตามหมู่บ้าน เท่านั้นเองครับท่านประธานครับสาระมีเท่านี้ครับส่วน ท่านจะเอาอะไรมาให้ผมดูมันไม่เกี่ยวกับไม่มีตัวเลขเลยนะครับท่านประธานครับที่เกี่ยวกับผมเนี่ยฮะดูชัดเจนนะ เขาไปเอารวมประเภทแบบสิบวันเจ็ดวันนะท่านประธานครับเนี่ยก็เขียนอยู่หกหมื่นกล่องคุณรังสีมาก็มั่วแล้ว ก็วันละเมื่อกี้คุณบอกวันละแสน เนี่ยเห็นไหมท่านประธานก็โกหกกันต่อหน้าต่อตาพอเอามาดู
เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านกรุณานั่งอยู่ประจำที่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ครับไม่ได้ ประจำที่ครับนั่งนั่งเชิญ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  ท่านต้องพูดกับประธานเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเชิญเจ้าหน้าที่ออกไปทั้งคู่นะครับ กรุณาได้นั่งที่ท่านจิรายุพอแล้วครับ
ไม่อย่างนั้นประเทศนี้มันก็ไม่มีการชี้แจงใครจะกล่าวหาผมชี้หน้าด่าเขาทุจริตก็ได้เหรอครับท่านประธานครับผมพูดด้วยเหตุผลนะท่านประธานฟังผมบ้างดิ ท่านประธานฟังนะครับ เขาบอกวันละแสนกล่องท่านประธานดูนะฮะ งวดที่หนึ่งพมไปแจกข้าวเจ็ดวันท่านประธานครับจำนวนวันละหกหมื่นกล่องก็คือมีคนสองหมื่นคนกินข้าวสามมื้อ งวดที่สองวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดอีกห้าวันครับวันละ สี่หมื่นห้าพัน กล่องประชากร หนึ่งหมื่นห้าพัน และท่านเอามารวมท่านตีคุมทางการเมืองพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ตลกกับท่านประธานครับถ้าท่านอธิบายด้วยเหตุผลด้วยความเป็นจริงอย่างที่ท่านอธิบายเดินมาให้ผมเนี่ยท่านก็จะพูดแบบที่ผมพูดแต่ท่านบอกโอ้เบิกวันละแสนท่านมั่ว และท่านไม่เห็นใจคนจน
อันนี้นะครับท่านข้างหลังไม่ต้องประท้วงผมให้สิทธิ์เฉพาะ